เราจะชนะฟิลิปปินส์ได้แน่นอน หลังจากนั้นเองครับ เอาเฮ้ยสองหนึ่งมาจากไหนนะครับเราเห็นไหมครับ ทีมในอาเซียนยกระดับแล้ว ผมผมเตือนทุกคนแล้ว ผมบอกทุกคนแล้ว เราต้องเป็นนักบอลที่เหนือชั้น นักบอลทีมชาติไทยต้องเล่นแบบเหนือชั้น เอาความจริงนะ ผมไม่สนใจผลแพ้ชนะ ผมไม่สนใจแชมป์ด้วยซ้ำผมสนใจแค่รูปแบบการที่แบบอะไร การรูปแบบที่เล่นเพื่อที่จะเหนือชั้นกว่าคู่ต่อสู้เหนือชั้นกว่าทีมในอาเซียน เพราะถ้าเกิดเจอทีมในเอเชียเล่นอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ เราคิดว่าเราจะได้ครองบอลหรือเปล่า เราคิดว่าเราจะยิงยิงประตูบ่อยๆหรือเปล่า เราคิดว่าเราจะแบบเจอทีมที่ตั้งรับเยอะหรือเปล่า ไม่ถูกไหม นี่นะครับคือสิ่งสำคัญ อย่างจังหวะนี้นะครับคือจังหวะที่ผู้เล่นฟิลิปปินส์เนี่ย ผู้เล่นที่แบบอยู่แดนหลังของเขานะครับ เข้ามาร่วมเล่นนะครับ เข้ามาร่วมเล่นในแดนกลางแล้วก็พาบอลขึ้นหน้าเห็นป่ะ มันคืออะไร ถ้าใครจำที่ผมบอกบ่อยๆได้นะว่าฟุตบอลคือลิงชิงบอลสนามใหญ่นะครับ ผู้เล่น ตำแหน่งผู้เล่นมีสองตำแหน่ง คือผู้เล่นในวงกับนอกวงร่วมเล่นกัน โดยการใช้ทิศทางไปทิศทางนำไปสู่การทำประตูและป้องกันประตู เล่นไหม ฟิลิปปินส์ใช้หลักการนี้ที่ผมบอกไงเนี่ยผู้เล่นแดนหลังเขาไปไหนครับผู้เล่นที่อยู่นอกวงเขามาร่วมเล่นกับผู้เล่นที่อยู่ในวงเห็นไหมเนี่ยร่วมเล่นกันแล้วเป็นไงจากผู้เล่นที่อยู่แดนหลังอยู่ดีๆนะครับเอาเฮ้ยมาข้างหน้าเฉยแน่นอนนะว่าหลายคนบอกว่าอ๋อใช่เขาเปิดพื้นที่ว่างด้านหลังไงพี่ใช่แต่นี่แล้วคือสิ่งที่ผมบอกมันเป็นจังหวะฟุตบอลที่เขาใช้โอกาสตรงนี้เพื่อสร้างสรรค์โอกาส เพิ่มจำนวนผู้เล่นเพื่อให้ได้เปรียบเรา โอเคป่ะซึ่งแนวความคิดของในบอลไทยก็จะแบบเฮ้ยมันหลุดตำแหน่งขึ้นมาสูงทำไมเดี๋ยวก็หลุดหรอกเดี๋ยวก็แบบโดนโต้ไว ก็มันเป็นวิธีการที่มันสามารถสามารถทำได้อะ ถูกไหมผมถึงบอกนะว่าเราอ่ะบางทีเราไปยึดติดอะไรบางอย่างเกินไปนะครับแล้วสิ่งที่ผมเห็นน่ะคือสิ่งที่เขาแบบทำบ่อยๆนะครับผมสังเกตฟุตบอลสมัยเนี้ยเขายกระดับโดยการที่แบบผู้เล่นในแดนหลังเริ่มมาข้างหน้ามากขึ้นเรื่องจริงป่ะเราเริ่มเห็นแบ็คหุบเข้าในเราเริ่มเห็นแดนหลังพาบอลมาเองเอาชนะเลี้ยงหลบแตะหลอกคือสังเกตไหมว่าเป็นอย่างนั้นน่ะและนี่คือการยกระดับของทีมฟิลิปปินส์นะครับรวมถึงทีมในอาเซียนด้วยนะเห็นไหมเขาไม่ใช่แบบแดนหลังเอ้ยต้องอยู่หลังอย่างเดียวเดี๋ยวหลุดไม่อะกล้าดันสูงเขากล้าเติมเห็นไหมโอเคละผู้เล่นเขามีความสามารถโค้ชเขาเป็นเป็นแผนโค้ชเขาใช่แต่ท้ายอ่ะมันมีการยกระดับถูกไหมเราต้องรับมือกับสิ่งเหล่านี้ และจังหวะที่สองนะคือจังหวะที่ผู้เล่นฟิลิปปินส์ครองบอลหน้ากรอบเขตโทษแล้วนะครับเห็นไหมเขากล้าครองบอลหน้ากรอบเขตโทษเราแน่นอนละเราอาจจะแบบยอมให้เขาครองบอลหรือว่าแบบเราไปตั้งรับอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเห็นอะไรไหม การที่เราปล่อยอย่างนั้นมันเหมือนมันก็เหมือนกับการที่เราเอาบอลน่ะเอาบอลลูกบอลเลยนะหยิบลูกบอลให้เขาเอาไปตั้งหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ให้เขาส่งบอลสองสามทียิงประตู เรื่องจริงนะครับสังเกตไหมว่าเป็นอย่างนั้นน่ะโอเคละเขาครองบอลเหนียวเขาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่เขามีวิธีการแต่อะไรครับ เขามีความกล้ามากขึ้นลองคิดดูนะว่าแบบสมมติเราเป็นแฟนบอลฟิลิปปินส์น่ะเราเห็นทีมเล่นอย่างเงี้ยในใส่ไทยอย่างเงี้ยผมเชื่อเลยนะว่าจะเห็นแนวทางทิศทางที่ดีว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวนะเจอไทยไม่ได้ตั้งรับนะกล้าครองบอลกล้าเล่นนะโอเคละเขาแบบเขามีความเป็นยุโรปหน่อยๆเขามีลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขามีความกล้าเล่นในสถานการณ์แบบนี้เห็นไหมแล้วเราล่ะนี่อันนี้คือเขากำลังแสดงความอะไรความเก่งความเหนือชั้นให้เราเห็นนะครับ ส่วนเราล่ะแสดงอะไรบ้างนอกปะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมทำให้ทุกให้ให้ทุกคนเห็นไงว่าทีมในอาเซียนเขายกระดับยังไงนะครับ แล้วจังหวะต่อมานะคือจังหวะที่ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ ใช้การทะแยงหนึ่งสองเอาชนะคู่ต่อสู้ ใครได้ดูจังหวะนี้นะก็เป็นจังหวะที่แบบเราเจอแผงเกมรับคู่ต่อสู้ใช่ไหมอ๋อเจออย่างนี้ทำยังไงตามที่ผมเคยเคยถามทุกคนจะได้ป่ะ เขาทำงานทำการอะไรทะแยงหนึ่งสองเห็นไหมบอลไปด้านหน้าบางทีมันก็ง่ายๆอะไรแบบเนี้ยคือคือนอกว่าแบบเราได้บอลอ๋อไปไม่ได้ทำไงดี หาตัวสักสองตัวหาสองสักสองตำแหน่งสองสองผู้เล่นที่แบบเล่นอย่างเงี้ย ทำชิ่งไปมาวิ่ง วิ่งขึ้นหน้าทำชิ่งทำชิ่งหนึ่งสองวิ่งขึ้นหน้าอะไรเงี้ย ทะแยงหนึ่งสองนะครับเราเห็นอะไรไหม มันก็ชนะได้มันก็กดแนวรับฟิลิปปินส์ได้เอาชนะแผงเกมรับฟิลิปปินส์ได้ แล้วถึงจังหวะต่อมานะครับ คือจังหวะที่เราอ่ะครองบอลนะครับครองบอลไปมาสังเกตไหม ผมสังเกตนะเราครองบอลไปมาพยายามแบบออกริมเส้นนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายมันจบด้วยการคืนหลังเนี่ย เราครองบอลได้จริงนะครับแต่มันจบเข้าไปข้างในไม่ได้ไม่ใช่เพราะเขาเล่นเกมรับเหนียวอย่างเดียวนะครับ มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่มีไอเดียสังเกตไหมหลายคนน่าจะคิดออกนะว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอ้าทำไมไม่ไปข้างหน้า หรือเราอาจได้ยินได้ยินเสียงผู้บรรยายนะบอกว่าเอออีกฝ่ายรับแน่นมากโอ้โหจะเจาะยังไงครับเนี่ย คือคือนอกว่า <laughs> มันแสดงให้เห็นแล้วนะว่า หลายๆคนก็จะคิดไม่ออกถูกไหม ว่าจะเอาชนะยังไงเขารับเหนียวโอ้ใครจะใครจะทำได้เล่นปิดพื้นที่ซะอย่างนี้เล่นอย่างนั้นมันก็ยากสิ นั่นแหละคือสิ่งที่คู่ต่อสู้พยายามทำให้เราคิดเข้าใจป่ะ เราไม่ควรเป็นแบบนั้นผมถึงบอกเราต้องเป็นนักบอลที่เหนือชั้นถามว่านักบอลทีมชาติไทยชุดนี้เขาเล่นไม่เก่งหรือเปล่าไม่เขามีความเก่งเขาเก่งกว่าเราถูกไหมเขาเก่งกว่าแบบนักบอลทั่วไปแต่อะไรครับพอเจอเกมยากแบบนี้เขาคิดไม่ออกทำไมอ่ะ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขา ผมเชื่อเลยนะว่าเพราะเขาเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกระบบการคิดเอาชนะแผนเกมรับคู่ต่อสู้ที่หลากหลายเขาจะแบบว่าโยนยาวทะลุช่อง หรือแบบจ่ายเลียดเส้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอีกฝ่ายจับทางได้ที่ผมบอกไงผมเชื่อเลยนะว่าฟิลิปปินส์เขาจับทางได้ว่าอ๋อไทยเล่นอย่างนี้แหละตัวเจาะก็มีแค่สุพนัทเนี่ยแหละเชื่อผมไหม เอาง่ายๆนะสมมติเรามีแบบมีผู้เล่นชั้นยอดเข้ามาในทีมชาติไทยนะครับสมมติอะ <laughs> วินิซิอุสจูเนียร์นะครับที่อยู่เรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหมาในไทยนะครับมาเล่นทีมชาติไทยหรือว่าใครใครอีกสักคนนะครับ เจเรมี่โดกูเออ <laughs> เราเนกว่าเราจะเห็นภาพเลยใช่ไหมว่าแบบเราจะเจาะแนวรับฟิลิปปินส์ยังไงได้บ้างนอกไหมครับ แต่นั่นคือความสามารถเฉพาะตัวผู้เล่นที่ถูกฝึกมาอย่างดี แต่ระบบการคิดล่ะ เรามีระบบการคิดอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับเราได้เราได้ถูกถามไหมเราได้ถูกฝึกอะไรแบบนี้ไหมว่าแบบเวลาที่เราเจอแผนเกมรับคู่ต่อสู้เราจะมีวิธีการไหนเอาชนะได้บ้าง เราเห็นภาพแบบนี้ในหัวของเราหรือเปล่าที่ผมทำแนวคิดให้ทุกคนดูบ่อยๆเห็นไหมครับเจอแผนการรับคู่ต่อสู้ทำยังไงจริงมันมีหลายวิธีนะนี่แค่ตัวอย่างนะให้ทุกคนเห็นเป็นภาพรวมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่แบบส่งทะลุช่องโยนยาวอะไรอย่างเดียวนะไม่ใช่ออกออกข้างอะไรอย่างเดียวนะเฮ้ยมีวิธีการอื่นเยอะแยะเลยนะ เราเห็นไหม ความต่างคืออีกฝ่ายจะแบบ อ่าบีบชิดขึ้น ยืนชิดกันมากขึ้น ช่องช่องระหว่างคู่ต่อสู้น้อยลง ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะวิ่งเข้าบีบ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 อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรเขายอมเปิดพื้นที่ด้านข้างให้เราเจาะอยู่แล้ว แต่เราไม่มีตัวเจาะ โอเคป่ะหรือถ้าเขาวิ่งฉีกออกมายังไงเขาต้องเปิดช่องว่างระหว่างคู่ต่อสู้ให้เราอยู่แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเรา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 จะทำยังไงอ่ะเจอแผงอย่างเงี้ย ผมคิดว่าใครที่ตามผมมานานน่าจะรู้นะว่าต้องทำไงได้บ้าง โอเคป่ะ ซึ่งเงื่อนไขคือห้ามส่งคืนหลังนะครับห้ามส่งออกข้างคืนหลังบ่อยๆนะ คือถ้าส่งอะส่งได้มันไม่ผิด แต่ส่งไปแล้วอ่ะเราต้องรู้เลยนะว่าจะไปด้านหน้าได้ยังไงนี่คือระบบการคิดจริงๆนะครับเอาง่ายๆมีใครสอนเราแบบนี้ไหมล่ะว่าแบบคืนหลังก็คืนหลังได้นะออกข้างได้เล่นเลยเต็มที่แต่ต้องคิดด้วยนะ อ่าน้องต้องคิดด้วยนะว่าเวลาคืนไปแล้วเนี่ยจะไปข้างหน้าได้ยังไงคืนไปแล้วขยับยังไงได้บ้างเพื่อได้บอลไปข้างหน้า มีอะไรเรามีจินตนาการในคิดยังไงบ้างอ่าไหนลองแสดงให้ให้พี่เห็นหน่อยสิทำให้พี่ดูหน่อยเราคิดยังไงได้บ้าง จินตนาการใช้อิสระเต็มความคิดเต็มที่เลยเห็นไหม เราจะอ๋ออืมความคิดผมมีอย่างนี้น่าจะได้หรือเปล่าพี่แล้วผมก็จะบอกว่าอืมเอาเลยลองดูอ่าลองวิธีนี้สิเอาลองวิธีหนึ่งสิมีวิธีอื่นไหมลองทำให้ดูหน่อย เยี่ยมมากนั่นแหละอ่าลองเอาแนวคิดนี้ไปใช้หน้าจอตามภาพนี้เลยดูซิลองไปใช้ดิเป็นไง เราเห็นอะไรไหมเราก็จะมีระบบการคิดการเล่นที่หลากหลาย เราก็รู้สึกกล้าเล่นเพราะอะไรเพราะผมสนับสนุนให้ทุกคนกล้าคิดกล้าเล่นด้วยตัวเอง โอเคไหมครับการเล่นตามแผนโค้ชตามแผนผมก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญแหละคือตัวเรานะที่ต้องเห็นมากกว่าผมอีกหรือเห็นว่าพอกับผมเห็นมากกว่าภาพที่ผมทำให้ทุกคนดูด้วยซ้ำ โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดต่อยอดด้วย ใครที่เอาภาพนี้ไปใช้แนวคิดนี้ไปใช้ลอง แล้วเราอะไรเราเล่นในสนามจริงเป็นไงล่ะง่ายใช่ไหมล่ะ เราจะแบบอ๋ออืมมันมีวิธีการชนะแบบนี้ด้วยนะอ๋อมันทำอย่างนี้ได้ เฮ้ยถ้าคุณทำผิดอย่างนี้แต่มันมีวิธีนี้นะอ๋อคืนหลังได้นะแต่คืนหลังโค้ชเอยบอกว่าต้องต้องหาวิธีการไปข้างหน้าให้ได้นะไม่ใช่คืนหลังแล้วฉันฉันรอดแล้วอีกอะไรอีกฝ่ายไม่แย่งบอลฉันแล้วไม่ใช่นะครับโอเคป่ะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากอ่าต่อยอดแล้วก็ให้ทุกคนมีความคิดแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ดูตัวอย่างไทยฟิลิปปินส์นะครับเพื่อเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะรู้ไงว่าแบบเจอทีมอาเซียนที่แบบรับเหนียวเหนียวแน่นๆหรือว่าอีกฝ่ายที่จับทางเราได้อะ เราจะได้เอาชนะได้แบบง่ายๆแสดงความเหนือชั้นมันอาจจะไม่ถึงกับชนะเพราะอีกฝ่ายก็มีวิธีการเขาเรียกไงมีความสามารถด้วยแต่อะไรครับเราจะได้ความภาคภูมิใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันเต็มที่และร่างกายจิตใจความคิดฉันเต็มที่หมดแล้ว โอเคป่ะ นี่คือสิ่งที่ผมบอกนะว่ามันคือสิ่งที่เหนือกว่าแพ้ชนะเหนือกว่าการได้แชมป์นะครับ เราจะเล่นแบบรู้ตัวเราจะเล่นแบบชื่นชื่นชมภาคภูมิใจในตัวเองอ่ะรู้สึกดีกับตัวเองว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยมีความสามารถเหมือนกันนะ เพียงแต่แบบบางจังหวะจะไม่เป็นใจ เราเห็นไหม นั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้ฟุตบอลสนุก สิ่งที่ทำให้ฟุตบอลสนุกสำหรับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนแบบชอบสับขาหลอกบางคนชอบยิงประตูอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย และนี่ก็คือสิ่งที่ผมอะไรคิดว่าทำให้ทุกคนสนุกเป็นส่วนหนึ่งที่คนอาจจะไม่เห็นนะครับคือการที่เราได้คิดจินตนาการ เล่นในแบบที่เรารูปแบบที่เราต้องการเราเห็นถึงแบบเหมือนเหมือนเราแก้เหมือนเราแก้โจทย์เลขได้อะเออแก้โจทย์อะไรบางอย่างได้เรารู้คำตอบเรารู้เฉลยเรารู้คำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งมันตอบได้หลายวิธีไง เห็นไหมครับเรานะทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ ขอแค่ทุกคนกล้าที่จะลงมือทำ โอเคป่ะ ก็ดูตัวอย่างเกมไทยฟิลิปปินส์ไว้นะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นนะว่ามันสามารถเล่นอะไรยังไงได้บ้างจะเอาชนะแผงเกมรับฟิลิปปินส์ยืนแน่นๆอะไรอย่างนี้ได้ยังไงบ้างซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องแสดงให้ให้ทีมในอาเซียนได้เห็นนะว่าฉันพร้อมไปบอลโลกโอเคไหม